กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาเคียวไปล่าค่าหัว ดูซิว่ามันจะเป็นไง คือเคียวเป็นอาวุธที่โกงมากนะครับ ผมรู้สึกว่า hitbox มันกว้างมาก แล้วดูการตีของมัน นี่คือผมคลิกแบบปกติเลยนะ ผมคลิกแบบปกตินะ ดูมันดิ มันไม่มีพุ่งเลยนะ ผมคิดว่ามันสำหรับใครที่ไม่มีโยรุนี่ใช้แทนโยรุได้เลยนะ โอเค การล่าค่าหัวจะเป็นไง ไปดูกัน เอ้า ผมโดนแช่ เอาแล้วไงคนดูไม่ อุ๊ย นี่ไงพุ่งจับปรับ อือไม่โดน นี่ฟันธรรมดาไปด้วยหนึ่งที บอกเลยว่ามันเป็นอาวุธที่ใช้ทดแทนอยู่ได้ โอ้โห เดือด วันนี้เล่นนั้นด้วย อุ้ยผมโดน นี่ไงจับ อือหือผมเกือบตาย อุ้ยทำไมมัน damage ไม่โดนกันอ่ะ กระชาก โอ้โอ้โห อุ้ยโหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยเอ้ยยังไม่ตายเอ้ย เจอสองหนึ่ง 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 เอาไง เล่นอิเล็กโตด้วย นี่ โอ้ โอ้โหวิ่งอย่างไกลคนดูโห นี่ไงหนึ่งที กระชาก แตก เรียบร้อย เฮ้ย ไม่หนึ่ง ไม่หนึ่ง โอ้ กุชิตะด้วย กุชิตะด้วย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันไม่โดนแช่อ่ะ โอ้สองหนึ่งเหรอ สองหนึ่งเหรอ ทำไมมันไม่โดนแช่อ่ะ อุ๊ย สองหนึ่งว่ะคนดู โดน กระชาก โดนโดนโดน บอกเลยว่าเคียวต่อให้สองหนึ่งก็โกงนะ เพราะว่าดู hitbox มันดิคนดู หืมเคน เคน โอ้ มีสิทธิ์ตาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันล็อกพลาด มันล็อกพลาด ถ้าเมื่อกี้เขาเป็นงานบอกเลยว่าผมอาจตาย ดูดูเคียวดิ มันตอดอะดูดิ อุ้ย มันจะแช่ ชาไม่โดน โดนหนึ่งตัว จะสองหนึ่งเหรอ ไม่โดน บอกเลยว่ามันสองหนึ่งโกงมากคนดูดูดิ เป็นอาวุธที่โกงมากเลยในอัปเดตนี้บอกเลย กระชากอุ้ยผมโดนแช่กลางอากาศไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยังได้อยู่ โอ้โหไม่มี skill แตก มาคนต่อไป อ้าวมันไม่โดนล็อกได้ไงอ่ะมันวิ่งผ่าน skill มืดผมชิวๆเลยอะ นี่ไง อือ เอามันยืนนิ่งเอาแตก ปิงอย่างนั้นเหรอ แตกไปสิ เคียวเป็นอาวุธที่โกงมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เราวันนี้สวัสดีครับ